เอาหน่อยมึงมึงจะเอาเนี่ยมึงจะเอายังไงเอานี่ตก มึงจะใส่ยังไง
มึงหาว่าเจ้าของ
รู้สึกว่าชิ้นเท่ากันมากเลยอ่ะ โอ้ยเหี้ยฟ้องสีสัตว์เพื่อนมีกี่คน
ไปมาแล้วโจ
วันเกิดกูไม่มีงี้มั้ง
มาให้ดูดคนละคำจบ
คนละเม็ดละเม็ดหนึ่งทั้งห้องอ่ะ
ม่วงอร่อยสุดแล้วไอ้
เออมองเลยจะไม่กิน
เออเยี่ยมะม่วงยังไม่ลองเลย ไปอ่ะ
ไม่มี
กินเลยเอา
ผมว่าไม่ได้แดกเองนะแดกของตัวเอง
บุกเลย เฮ้ยมะม่วงเว้ย เฮ้ยนี่ลอยลอยเนี่ย
เฮ้ยไอ้โจ มึงให้นุ๊กมึงดิไอ้นุ๊กเขาซื้อมาให้มึงอ่ะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะ แม่งโคตรยาจบเลย
เขาไม่ให้กินในห้อง อ่ะแล้วแต่
เฮ้ยเอาว่างเอาว่างเฮ้ยทันลูก เฮ้ยเจ้าของเจ้าของไม่แดก
ไม่จะบอกมันไอ้เหี้ย
จะบอก
ไอ้เหี้ยเว้ยเราตัดต่อ ไอ้เหี้ยเบียร์มีดไปอ่ะ
เดี๋ยวพ่อมึง ใครจะกินกับกูไอ้บ้านมากินกับกู
เฮ้ยมาแบ่งกันไอ้สัตว์กูตักเอง
เอามา ดูเหี้ยดูแล
ไอ้สัตว์เจ้าของวันเกิดไปแล้ว
โจกูน้องมึง เฮ้ยเอฟเอฟเนี่ยอันนี้ให้กูก่อนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไม้กูเม็ดนึงไอ้เหี้ย
กูน้องมึงอะไร